ไม่เหมือนเขา บังซาส่งมาแล้ว
หมดครับผอ
ยังอันคนเราหญิงชายทั้งหลายแล ต่างมีดีมีแย่อยู่พอๆกัน ถึงเมื่อคราวแรกเจอกันมักหวานชื่น ต่างหยิบยื่นไมตรีให้แก่กัน ผมเป็นสุภาพบุรุษนะครับ ฉันเป็นสุภาพสตรีค่ะ ผมไม่กินเหล้าไม่สูบยานะ ฉันก็ไม่ยุ่งไม่ขี้บ่น วันเวลาผันไปช่างหวานชื่น ต่างหยิบยื่นไมตรีดีต่อกัน ความรักความงดงามช่างยิ่งใหญ่ จึงตกลงปลงใจไปแต่งงานกัน ผมยังกลับบ้านตรงเวลานะ ฉันเป็นแม่บ้านที่ดีค่ะ ผมให้เงินเดือนคุณหมดเลยนะ ฉันก็ใช้สอยอย่างประหยัดค่ะ วันเวลาผันไปจะ วันเวลาผันไปแม้จากเบื่อ ต่างไม่เหลือสิ่งดีมาอวดกัน ต่างคนต่างเริ่มทำในสิ่งใหม่ เริ่มก็ทำตามใจที่ต้องการ ผมไปกินเหล้ากับเพื่อนมานะ ฉันไปงานเลี้ยงที่ทำงานยา ผมเหลือเงินแค่นี้ให้คุณพอนะ ฉันก็มีภาระใช มากกว่าเก่า ยามหมดความอดทนถึงที่สุด จึงต้องหยุดไว้ตรงเลิกตากัน มันจึงเป็นผลงานที่แสนห่วย คนที่ซวยก็คือตัวลูกน้อย มันจึงเป็นผลงานที่แสนห่วย คนที่ซวยก็คือตัวลูกน้อย บาปบริสุทธิ์ บาปนั่นหมายถึงอะไร ยังไงหมายถึงอะไร ฮะ พระดา
ก็คือเด็กไปมีอะไรกันแล้วก็ท้องแล้วก็เกิดเด็กขึ้นมา
เฮ้ย บ่ใช้บาปบริสุทธิ์เนี่ยมันน่าจะหมายถึงอะไร
ความไร้เดียงสา
เออบาปจะตกไปอยู่ที่เด็ก
อืม
ใช่ไหม
ก็ใช่ไงมีอะไรกันแล้วก็ไปตกอยู่ที่เด็ก
บาป ไม่ใช่พูดถึงไม่มีอะไรกันหมายถึงว่ามันเป็นเรื่องของคนที่ ถูกใจกันและแต่งงานกันแล้วก็เบื่อกันไง
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
เออเบื่อกันแล้วก็
แล้วก็ลูกก็สวย
สุดท้ายแล้วพอมีลูกปุ๊บ
ก็แยกย้าย
ก็แยกย้ายสุดท้ายก็คือบาปก็ไปตกอยู่ที่เด็ก ที่คนที่ไม่รู้อะไรเลย จึงเป็นบาปบริสุทธิ์
อืม